หนูอยากฝึกเชียงใหม่ด้วยแหละเพราะหนูว่าไม่เคยมาเที่ยวเชียงใหม่
อืมคือ
แล้วหนู ก็เลยแบบว่าอยากมาดูบรรยากาศที่นี่อยากแบบมาเห็นคนที่นี่เพราะว่าเห็นคนกรุงเทพแล้วเบื่อแล้ว
เพราะว่าอยากมาฝึกที่เชียงใหม่ ชอบเชียงใหม่ไม่ได้อยากมาเที่ยวคืออยากคือแบบว่าไม่รู้อ่ะไม่ชอบกรุงเทพเหมือนแบบ การแข่งขันมันสูงมั้งในกรุงเทพ อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ธรรมดาเมืองใหญ่
ใช่หนูก็เลยแบบว่าหนูอยากเข้าถึงมากกว่าเพราะรู้ว่ากรุงเทพพอมันจะมีจากมหาลัยอื่นๆอ่ะมาฝึกเยอะ search หาใน Google อะไรอย่างงี้ว่า
อืม
โปรดักชั่นเชียงใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ขึ้นที่นี่ก็เลยแบบก็เลยติดต่อที่นี่มาติดต่อที่อื่นด้วยแต่แบบว่าพอโทรที่นี่เรารู้สึกถูกชะตาอย่างเงี้ย
เคยยื่นไปที่นึงแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่โอเค แล้วออยนี่คือเป็นตัวที่แบบว่าไปเชียงใหม่ไหมเบน <laughs> แล้วหนูเป็นแบบยังไงก็ได้เชียงใหม่ เชียงใหม่ก็ได้กรุงเทพก็ได้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่
หนูก็เลยเลือกมาที่นี่
ตอนแรกอ่ะออยดูที่เชียงใหม่เอ้ยไม่ใช่เชียงใหม่ดูที่กรุงเทพ
อืม เออ
แล้วตอนเนี้ยออยก็คุยกับเพื่อนที่สาขาว่าแบบมันมีที่ไหนบ้าง
อืม
แล้วมันก็แบบ เออก็คือแบบช่วงแรกๆอ่ะดันเบน แล้วเบนมันแบบมันเฉื่อยอ่ะ
อืมอืม
คือแบบว่ามันก็แบบว่ามันจะมีนู่นนี่นั่นนี่นั่นทำของมันไปอะไรเงี้ยแต่ออยช่วงนั้นว่าง ออยก็เลยแบบว่าให้เบนหาเพราะว่าเบนมันแบบรู้จักคนใช่ไหมแล้วตอนนี้มันก็แบบหาไม่ได้แล้วที่ไปที่แรกไม่ถูกใจแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ดีทั้งคู่
ที่แรกเป็นคนหา
อ่า
ใช่แล้วที่สองออยเป็นคนหาแล้วออยก็แบบว่า หาไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะคือแบบโทร ส่งไปไม่รับไม่อ่านไม่ตอบไม่อะไรเลย
ดูจากการพูดพี่เป็นคนเป็นกันเองแต่ตั้งแต่คุยโทรศัพท์ตอนแรกหนูไม่ได้นึกว่าเป็นพี่ด้วย
ทำไม
หนูนึกว่าพี่ให้เป็นเลขาที่เป็นกระเทยคุย อีดอกมึงกูอย่างเงี้ย แล้วแบบมีเสียงผู้หญิงมาหนูก็นึกว่าแบบแฟนหนูก็ฟังอยู่ เธอที่นั่นเขามีกระเทยด้วยหรอ หนูเลยบอกว่าไม่รู้พี่เขาก็ดูเป็นกันเองนะมาที่เนี่ยไม่ได้ฝึกงานมาคือทำงานจริงๆ
ก็คือให้ทิ้งคำว่าเด็กฝึกงานไว้ที่กรุงเทพ
เออ
มาที่นี่คือเป็นพนักงานคนหนึ่ง
เออ
ก็รู้สึกว่าโอเคก็ทิ้งคำว่าเด็กฝึกงานจริงๆแหละเพราะว่างานก็ ทำงานจริงๆไม่รู้สิเหมือนแบบหนูเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบเข้าหาผู้ใหญ่ด้วยแหละ
เออ
แล้วพอมาเจอพอได้มาคุยแบบมันก็รู้สึกแบบเกรงหนูก็คือ <laughs> อะไรเงี้ยแบบมันเกรงอะแบบไม่รู้สิไม่ก็คือเข้าใจ feel คนที่ไม่ <laughs> มันเป็น feel ที่แบบคนที่ไม่ค่อยเข้าหาผู้ใหญ่อะเพราะแบบหนูอะ พูดแบบว่า
เออ
ไม่รู้การพูดกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
เออ
หนูกลัวพูดอะไรที่แบบไม่เข้าหูอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ช่วงแรกหนูไม่กล้าพูดไม่กล้าเล่นเพราะแบบว่าจริงหนูแบบไม่กล้าเข้าหาผู้ใหญ่จริงๆ
หนูรู้สึกว่าพี่ชิลอะรู้สึกได้เลยตั้งแต่แรกว่าชิลชิลมากแบบ ชิลคือแบบเดินออกจากบ้านมาแล้วก็ เออ เอาใบมาให้พี่ดูดิอะไรอย่างเงี้ยพี่พูดงี้เลย
เดินวะเออพวกมึงมาเยอะจังวะ
ชิวนะแต่ก็กลัว
เออพี่แบบว่าพวกมึงตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอหน้าเลยหนูแบบ
คิวมาสองคน
แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเออชิลดีว่ะดูแบบดูไม่ความรู้สึก first impression มันคือแบบไม่เครียดเลยอะ
พี่ก็พูดอะไรสักอย่างนี่แหละตรงนี้ เล่นอะไรสักอย่างไม่รู้หนูจำไม่ได้แล้วก็ตอนแรกรู้สึกว่าพี่น่ากลัว ก็พี่น่าแบบน่าดูอะ
อย่างที่เฟลที่สุดก็น่าจะตอนแก้งานอาทิตย์นั้นแหละที่แบบว่า เฮ้ยแบบพี่เป็นอะไร <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบแก้ส่งกันตี 3 ใช่มันกดดันมากมันเป็นครั้งแรกที่หนูร้องไห้แบบร้องจริงหนูไปนั่งร้องกับออยเลยแบบว่าไม่ไหวเหมือนแบบ หนู แก้งานอาเที่ยงคืนแล้วพี่ส่งมาแบบว่าเอ้ยมันยังไม่ผ่านแบบแล้วพี่ก็พูดเหมือนแบบว่า มึงต้องจริงจังมากกว่านี้นะแล้วคือแบบตอนนั้นคือหนูทำแบบจริงจังมากหนูแบบไปหาออยแบบมึงกูไม่จริงจังหรอ
วันที่แต่งหน้าพี่ตุ๊กตาเพราะว่าหนูใช้คำพูดผิด ใช่หนูไม่ได้จะหมายความว่าแบบนั้นแต่มันพูดออกไปแบบนั้น หนูก็เลยแบบรู้สึกไม่ดีกับตัวเองแล้วตอนนั้นก็แต่งหน้าอยู่มันก็เลยพูดออกไปเลยว่าเออพี่ตุ๊กตาหนูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะแกก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วแต่ว่าไกด์อะไรอย่างนี้หนูก็แบบเข้าใจเพราะพี่ไกด์ซีเรียสอะไรแบบนี้ไงหนูก็เลยแบบเออโอเค แล้ววันนั้นก็นั่นแหละกลัวแบบผู้ใหญ่จะมองว่าเราแบบเป็นเด็กก้าวร้าวไหมอะไรอย่างนี้
ชอบสองงาน ก็คืองาน กำกับกับงาน เดินแบบ เดินแบบเป็นงานที่รู้สึกว่ารู้ว่าข้อเสียตัวเองคืออะไร แล้วก็ได้รับคำชมไปพร้อมๆกันเป็นการแบบว่า ทำดีแล้วนะแต่ว่ายังมีข้อเสียตรงนี้อยู่ก็คือชี้ให้เห็นเลยว่าโอเค นี่คือข้อเสียนะควรปรับปรุงยังไง
ดีค่ะหนูชอบที่นี่มากนะมันเหมือนแบบ อย่างหนูมาไกลจากบ้านใช่ไหมแต่พอมาอยู่ที่นี่ตอนแรกหนูก็กลัวแบบว่ามันจะคิดถึงบ้านป่ะแต่มาอยู่ที่นี่มันเหมือนแบบเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ทุกคนคือเป็นกันเองอะอย่างพี่กับพี่จิ๊บเนี้ยก็เหมือนเป็นพ่อแม่คนหนึ่งที่แบบคอย support คอยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบทำให้รู้สึกแบบว่า ไม่ได้มาอยู่ที่นี่เหมือนแบบ ต่างคนต่างทำงานนะอะไรเงี้ยแบบเจ้านายลูกน้องอะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้อย่างงี้แต่คือแบบพี่มีความเป็นกันเองกับพวกหนูแบบ คือแบบอยู่ที่นี่มึงชิลๆได้เลยแต่คือเวลางานก็คือจริงจังนะแต่พอเวลาแบบอย่างเงี้ย relax เงี้ยก็คือแบบก็ relax ได้เต็มที่มีอะไรก็คือพูดคุยกันได้ มันทำให้หนูชอบแบบ มันเหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่แบบว่าอยู่ที่นี่แล้วสบายใจอะไรเงี้ย
พี่ไกให้หนูไปตัดต่อใช่ไหมแล้วพี่นิ้งมาสอนหนูอ่ะพี่นิ้งเขาก็จะพูดกับหนูเลย พี่สอนคนไม่รู้เรื่องแต่สำหรับหนูอ่ะพี่นิ้งอ่ะสอนรู้เรื่อง พี่นิ้งเป็นพี่สาวที่น่ารักค่ะเป็นแบบเวลาถามอะไรอันนี้พี่ก็ไม่รู้ หนูชอบนะเนี่ยแล้วหนูต้องมาถามพี่เอง พี่นิ้งถ้าเอ้ยอย่าห้องไห้ แต่พี่นิ้งเป็นพี่สาวที่ดี ใช่ สอนหนูได้หลาย ๆ อย่าง
จำได้ว่าวันแรกที่พี่ไกด์สั่งอะไรนะสไลด์อ่ะ แล้วพี่จิ๊บก็เป็นคนดูรายละเอียดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพี่คนนี้เป็นคนที่แบบ detail เยอะมากแน่เลยอะไรอย่างงี้ ใช่ดูเหมือนจะดุแล้วแบบตอนแรกจะคิดว่าแกเป็นคนแบบเข้มงวดอะไรอย่างงี้แต่พออยู่ไปก็รู้สึกว่าคุยง่ายแล้วก็เป็นแบบแนวผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันนะพี่
พี่จิ๊บ number one พี่จิ๊บคอยช่วยเหลือหนูอาทิเช่น เวลาเล่นเกมหรืออะไรก็ตามอ่ะ พี่จะไม่ให้หนูชนะใช่ไหม แล้วพี่จิ๊บก็จะคัดค้านให้ ความช่วยเหลือนั้นก็ไม่มีผล เพราะพี่อาจจะแกล้งหนู พี่จิ๊บอะคอยช่วยเหลือพวกหนู
พี่ทีชอบมากระซิบข้างหู พี่ทีออยขอโทษนะแต่บางครั้งออยก็รำคาญพี่เหมือนกัน หนูแบบ
ก็บอกออยไงว่าแบบ
พื้นฐานออยหนูไม่รู้ว่าพวกพี่รู้หรือเปล่าแต่พื้นฐานออยเป็นคนขี้รำคาญออยเป็นคนแบบว่าไม่ชอบให้ใครมันจู้จี้จุกจิกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นคนขี้รำคาญมากแล้วพี่ทีอ่ะทำอะไรอยู่สักอย่างอ่ะพี่ทีก็จะแบบเอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่หรอจริงหรอแล้วก็จะมากระซิบข้างหูทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรเงี้ยหนูก็แบบ
ใช่หรอจริงหรอ
อ๋อ อะไรเงี้ยคือแบบไอตอนที่กระซิบบอกแนะนำอะไรเงี้ยก็คือแบบ เห็นตามเขาว่าแบบอ๋อช่องว่างมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันต้องควรทำอย่างนั้นอย่างที่เขาบอกจริงๆไหมอะไรเงี้ย นั่นแหละแต่แบบบางทีอ่ะเรา final กันไปแล้วไงพี่อะไรเงี้ยพี่ทีแบบว่า ใช่หรอจริงหรอ อะไรเงี้ย
ใช่
ออยแบบ
เหมือนตอนซื้อตุงอ่ะ
ไอ้คำไม่เกี่ยวกับ คือออยอะรู้จุดประสงค์พี่ทีว่าพี่ทีอะอยากจะให้มองหลายๆทางเพราะพี่ทีอะชอบพูดตลอดว่าแบบ เราต้องมองหลายๆอย่างนะเราจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้นะแบบแต่ก็มันเป็น มันใช้คำว่าสันดานของออยได้เลยอะเพราะว่าออยจะเป็นคนแบบ พี่ที ใช่แล้วคือแบบพอบางทีพี่ทีพูดมาแล้วแบบอ๋อเออใช่จริงด้วยออยก็จะหันไปแบบพี่ทีแล้วแบบอย่างนี้ล่ะคะอะไรอย่างเงี้ย
พี่บิน โอ้ยก็อยู่ตรงนี้ก็นั่งกับแกไงสาวไง ก็ชวนคุยตั้งแต่ตอนนั้นเลยสิคะพี่บินเดี๋ยวชวนคุณหนูคุย ก็เป็นคนที่ ทำให้เรื่องที่หนูไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่เข้าใจกว่าเดิม <laughs> ก็เป็นคนที่ทำ นั่นแหละ แบบ Amazing อ่ะพูดอะไรก็ไม่รู้แต่หนูก็ชอบฟัง หนูชอบ มันเพลินอ่ะ
Amazing เลยเหรอ
ใช่เป็นคนที่แบบว้าวเรื่องอะไรเนี่ยแต่หนูก็ฟัง ใช่แล้วก็คิดว่าเขาแบบ ก็แกเป็นแบบเนี้ย <laughs> คุยง่ายรู้สึกว่าเป็นคนคุยง่ายใช่
หนูนาโอ้ มีเวลาตั้ง3 วันไหมอะ
ข้อดีเหรอ
ข้อเสีย
ฟ้องปวีนานะ
พูดมากติดเล่นเสียงดัง ขี้บ่น บางที
พี่บอกไม่ต้องพูดก็ได้
บางทีแบบว่า พูดอยู่ ก็แทรกคนอื่นอะไรเงี้ย ในเรื่องนี้ก็คือต้องเน้นมารยาทนิดนึง ข้อดีของหนูนา อารมณ์ดี เป็นคนอารมณ์ดี ร้องเพลงเพราะ แล้วก็แบบเป็นคนขี้เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็
ทุกวันก็เล่นขี้
ทำให้ มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าทำให้คนรอบข้างเราอะ
เครียด
ไม่เครียด
เครียด
เครียดหนักกว่า
<laughs>
คนที่อยู่กับมาตลอดอะเครียด
เออแต่แบบว่าเป็นคน entertain คนได้อยู่ เออแต่เบนนี่ก็เป็นคนที่แบบบางทีก็อ๋อง
บางทีหลายรอบอยู่
<laughs> นึกว่าจะเป็นคนออกแบบหยิ่งอะไรด้วยซ้ำด้วยความที่แบบเป็นเซเลบอะไรด้วยไง
เซเลบ
ปัญญาอ่อนค่ะ
เล่นเล็บว่ะ
<laughs>
ซาน
ข้อดีของน้องออยก็คือแบบมี ตั้งใจทำงานมากแบบตั้งใจจริงๆอ่ะ แบบสมมติว่าอย่างอันเนี้ยคือพอคิดไม่ออกหรือว่าไม่รู้ ก็จะมาถามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้แบบเพิ่มเติมขนาดวันนั้นที่ลาพี่ไก่ <laughs> ก็ยังส่งคำถามมาให้ช่วยคิดนะ เป็นคนที่แบบว่าตั้งใจมากพยายามมาก วี ค่อนข้างเป็นคน sensitive ป่ะกับหนูนา
ฮะสรุปใครกับใครเนี่ย
sensitive ทั้งคู่
อ๋อเออ
แต่ว่าบางทีวีอ่ะ พอสนิทกันแล้วใช่ไหมเราจะสนิทกันแล้วก็แบบ ชอบเถียง ต่อปากต่อคำเก่งอย่างนี้เห็นไหม
ตบกันได้ตบแล้วอ่ะ
ไม่ได้เถียง
เริ่มละเริ่มละ
เนี่ย เออแต่ว่าข้อดีบีก็ตั้งใจทำงานเหมือนกัน อารมณ์รวมทุกคนก็คือมาฝึกงานที่เนี่ยทุกคนก็แบบตั้งใจทำงานของตัวเอง ดีมากๆประมาณนั้น